อยากใช้แอป Notion เป็นนะครับ หาอยู่ว่าเล่มไหนตอบโจทย์ใช่ไหม เล่มนี้เล่มเดียวในตลาดเลยนะครับ หยุดชีวิตวุ่นวายด้วย Notion นะครับ ก็ Notion มันเป็นแอปนะครับ ในมือถือสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้แบบฟรีนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบอยากจะขยายแพ็กเกจก็มีเสียเงินด้วยนะครับ ซึ่งข้างในอ่ะมันสามารถที่จะให้เรานะครับ จดบันทึกเป็นพวกตารางนัดหมายทำงานกลุ่ม planner ตารางงานนะครับ ทิปต่างๆ จดรายรับรายจ่ายนะครับ ได้เต็มไปหมดนะครับ มีอัปเดตต่างๆมากมายนะครับ อย่างเล่มเนี้ยนะครับ ก็จะสอนตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่แบบมันคืออะไรมันคืออะไร มันคือนะครับ เมื่อก่อนเราอาจจะใช้ Google Doc Google Sheet Google Keep Google Drive นะครับ เปิดสลับไปสลับมาเยอะเกินไป ทีนี้ถ้าเอามารวมไว้เป็นแพลตฟอร์มเดียวล่ะ ก็จะดีขนาดไหนก็ดีแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่วยจัดระเบียบข้อมูล แชร์ข้อมูลนะครับ ปรับแต่งได้อิสระ สร้างเนื้อหาได้หลากหลาย อันนี้เป็นสารบัญนะครับ ก็เกี่ยวกับวิธีใช้งานแล้วก็เครื่องมือต่างๆ ว่าใช้อย่างไรนะฮะ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันอาจรูปมันอาจจะเล็กไปหน่อยนะ ก็ซูมดูเอาแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ตะกร้าไว้ให้ ใครที่หาอยู่แล้วก็อยากใช้งานแบบตั้งแต่เริ่มจนเก่งนะครับ ตอบโจทย์แน่ๆ